วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวปางมะโอกันนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปางโอแล้วครับ
เราตอนนี้เราอยู่ที่ปางมะโอแล้วนะครับ เรากำลังมาอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ทางของหมู่บ้านนะครับเป็นทางเข้าสำนักสงฆ์ปางมะโอนะครับ
อ๋อนี่เด็กแบบนี้
โอ้โอ้ ปางมันก็จะจริงๆหน่อยนะครับ แต่ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวได้นะครับ
จะบอกเลยว่ามันตัดมาก
<laughs> มันตัชที่สุดเลยครับ
อ่ะเราก็เนี่ยแหละ
เป็นทางที่สวยที่สุดเลยครับ
สวยอย่างอุ๊
เออคนไหนมันมีแบบมีความจริง
เออแล้วมีความอุกด้วยนะครับ
เอออีกอ่ะ
เป็นตั้งที่มีความอุกสูงนะคะหน้าหนูนะคะอีวะนะครับ
นั่นเบรกมือดีก็นี่
ดีเบกดีเบกดี
ถ้ามา
ลงค่ะโดลงทางลาดชันเซ็กโอ้โห
มากูจะได้เบรกตีนจ้ะ
โอ้โห สเกียร์ต่ำนะคะ
ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับทุกคนแต่สวย
โอ้โห เอาใครมาเกียร์มาขับ
แต่สวยมากเลย
โอ้ยสู
ไปเลย
เบรก
จะได้บอกมึงเบรกขึ้นอีกมือมึงไงเอา
เบรกซีตีนกัน
เอออันนี้คือสอนใครเนี่ย
นี่มันบ้านป้าหนาป้าหนาอยู่เนี่ย
ง่ายนะ
เออ
นี่เอานี่
ป้าหนาแต่ก่อนกูเคยมาเซิร์ฟให้ลูกเขา
ตอนนี้โตกาแฟนะคะดูค่ะก็กาแฟค่ะ
ก็ก็กาแฟนะครับมีต้นกามีต้นกาแฟแต่นะทุกคน
ชอบอ่ะ
มีไอ้ต้นไหนก็โกรธเลย
มีต้นโกโก้นี่เราจะขึ้นเพิ่มครับตอนนี้ใจเกียร์ใจเกียร์หนึ่งเนอะ มันสูงนะคะ
เอาละค่ะหนึ่งสองสาม
อ๋อ ตาว่าจะจิ้งน้อยๆนะครับทุกคน
แค่ไหนที่จะยกหน้าหรอค่ะ
โอ้โห วันนี้เราจะพาป้าเอวปังบะโอนะครับเราจะป้าเอวปังบะโอ
บ้านโคราชไง แต่บอกคุณหมอบ้านนี่พออยู่บ้านเราแบบอยู่มั้ง
ไม่ได้อยู่ได้อยู่
บะยูบะมีรถนางอยู่
รอบไม่ไหว
แล้วน้องใหญ่
ไม่เนี่ยเขา
นี่เรามาเที่ยวปางมะโอกันนะครับทุกคน
ฮะเอารถแข่งกันเออไม่ได้เขาก็หันก็ขอบของเขาอ่ะ
นี่
โอ้น้องงอน้องมัน
ก็หันนะ
ทาง
น้อง
แล้วเรา
สวย
งอ
ก็มาได้
อู้ ไม่ใช่ห้องบัตรโพบัตรไอ้นี่เขามาขี่รถเอลบัตรได้หนู
เอา โอ้
โอ้ย
ยฮะสั่นเบรกอยู่ซันไม่
จะไปซื้อเอาสตังค์ไหนมาซื้อก่อน
อุ้ยมึง ไม่แต่
โอ้ยเยี่ยมแต่แตงอ่ะ
ชนะแค่แซงนะคะที่เก่าก็แล้วค่ะ
ข้างไงอันนี้ก็เหมือนจะมีตังขึ้นเป็นโค้งอะนะ
ถ้าน้องส่วนอันนี้มันก็เป็นไรของไรกาแฟหมดเลยอ่ะ
หรออู้สวยมากครับ
แต่ว่า
สวยงามทุกคนสวยจริงๆอยากให้ทุกคนลองมานะครับเที่ยวปางมะโอนะครับ
มันต้อง
สวยครับสวย
โอ้ยโอ้ย เหลือไปนาน
สุดใจแกเสียไม่ได้นะ
ใจไม่ดีนะเออใจไม่ดีนะครับ อ่าต้องเตะแกนะครับ
ย่ายังไม่คนได้ยินนะครับ เบียดสูตรได้แค่นี้นะครับ เอาคนหนักไปถ่วงท้าย
โอ้มีสกีสไลด์ด้วยนะครับ สวยมากทุกคนงามที่สุด
เกียร์นะคะตรงไหนไปไหน
ตรงไปเลยครับ
ไปตรงนี้ ไปซูดเดี๋ยวหมู่บ้านแล้วเขาไปหล่องไปสวนเขาก็ได้
ไปสุดเออเขาไปสุดหมู่บ้านเลย
อ๋อนี่คือร้านมือ
นี่หมู่บ้านปางมะโอครับหมู่บ้านในฝันของใครหลายๆคนนะครับ
อันนั้นอย่าง
สวยเอาหมาห้ามไล่นะหมาห้ามไล่นะครับ
นะโมตัสสะมาห้ามไล่มาห้ามไล่
หมาห้ามไล่นะครับ
อุ้ยน้องใส่กาแฟอ่ะ
น่าเที่ยวที่สุดนะครับบอกเลย
เฮ้ยว่าไงก็แบบมัน
ตอนนี้เรามาเที่ยวปางมะโอกันนะครับ เหมาะที่สุดนะครับ
ไม่ได้ทำไมนะคะ
เป็นหมู่บ้านที่ธรรมชาติที่สุดโอ้ยหมวกไม่เป็นอะไรอย่างก็อ่อน
นี่ก็ไหนบ้าง
นี่เราจะไปเที่ยวแบบปางมะโอกันนะครับแบบ
นี่คือสำนักสงฆ์นะคะ
โอ้โหเหมาะมากครับทุกคนอ้า
น้ามันว้าว
ตอนนี้เราขี่รถเครื่องขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ
โอ้โหหัวใส่มง
หน้ามันยั่วนะทุกคน
อุ้ยสวยจะเนาะ
แต่สวยมากครับทุกคนวิวสวยมาก
แต่สวยว่ะ
สวยที่สุด มันก็จะออกมนๆหน่อยเนาะ ตอนนี้เราจะขึ้นหมู่บ้านแบบไปที่สูงแล้วนะครับ
เขาเรียกเขาอย่างก็ลืมไม่พอทุเรียนลุงได้เมืองนะมึงเนาะ
โอ้โห สูงมากทุกคนสูงที่สุดเลย
เขาจะเปลี่ยนเกียร์นะคะตอนนี้
ดูทางขึ้นเราต้องเปลี่ยนเกียร์นะครับ
อีกเกียร์นึงค่ะ
ทางลาดชันที่สุด
เสียเกียร์แล้วได้แต่เกียร์กะ
อีกบอกนึง
โอ้ ให้เดินขึ้นไหมครับ
เมื่อไหร่มันจะสุด
พอ พอให้ก็รถน้ำมันหมด โอ้ทำแบบสวยมากนี่เด็กน้อยเป็น โรงเรียน
อะไร
ลาลาลา
เขาจะขายง่าย
อุ้ยมีนี่เขาขายยังนะ
ขายของทอดทอด
ใครใครนะ
โอ้โห
เอา
ไอ้อีต้องให้กี่บาทวะคือปีห้าม้าแล้วกัน
อ๋อ
อ๋อกูซื้อโฟดูไม่ต้องบอกพอเถอะเนี่ย
หมู่บ้านสวยมากครับ อันนี้เรามาสู่หมู่บ้านแล้วครับ โอ้ยังไปอีกครับ
ไม่มีแต่หม้อ
อู้
อันนี้บ้านประวาน
บ้าน
บอกกูเป็นคนบ้านไหน
นะ
โอ้โหทุกคนสวยมากครับ
ก็ได้อีบ้านบ้าน
โอ้ตอนนี้เราจะลง
บ้านตะหลัง
บ้านบาเออ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะขึ้นยังไงก่อน ต้องเดินใช่ไหมครับ
ลงลิงสกตำค่ะ
ลงหลีกนุ่งใส่เกียร์ต่ำอู้แต่สวยนะครับทุกคนดู
อุ้ย
ฉันเลยจะต้องมาหาที่รอบนึงนะ
มีความสวยสูงนะครับ
ฮะ นี่
สวยสวยมาก
นี่ไข่ปูปลากล้วย
สวยมากอย่าไล่นะหนู
ค่ะ
โอ้โหสวยที่สุด สวยที่สุด เออเรา โอ้โหโห
โอ้โหเป็น
แบบเป็นหมู่บ้านที่ธรรมชาติที่สุดทุกคนใช่ไหม
แม่
อ้าว
ไม่ต่อ
สวัสดีอ้าว
ไปไหนต่อ
มันจะตายไม่กับมึง
นี่ยังไม่สุดใช่ไหม
ยัง
อีกไกลไหมครับ
อืมอีน้ำมันมดนึงอ่ะ
อ้าว
อ๋อเด้ออ๋อก็ได้คุณต้องไทยเขาเนี่ยนิดนึง
กะ
เออมีมีจมูกไอ้พวกอ่ะเนี่ย
อ๋อไม่ได้เข้ามาเป็นทางที่สวยมาก
บ้านอีสานอ่ะ
โอ้ยโอ้ยสาวคือทางงานอีเวนกูก็แม่บ้านนะ
อ๋อ อ๋อว่าเป็นบ้านทางของท้องสอจ้ะ
เออไอเวนเกี่ยวกันนะ
กูในกล้อง
เหมือน ที่นี่เหมือนแม่
อ๋อนี่นี่คือกูเคยมามีสองเรียนนี่ไหมก็
เหมือนแม่กำปองเลยนะครับทุกคน
แม่ก็เรียนเขาเรียนตัวทันหรือเปล่า
แม่กำปองแบบนี้เลย
มึง
ไม่ได้เรียน
เป็น
บ้านผีหญิงอ่ะ
หลังที่ หลังที่สองของแม่กำปองนะครับ
ก็อยู่ในห้องนึงเรียนบนนี้ก็เรียนกัน
เหมือนเรา
เออ
เออที่มันเด่นล่าสุด
โอ้โห
ไหน
โอ้โหแสงแบบจ้า
เนี่ยบ้านบ้านบ้านเก่านะ
อ๋อ
จ้าที่สุดเลย
โอ้ไม่หมาจะไล่ที่
ไม่ไล่หรอกไม่ไล่หรอกไล่มาไล่กับแฟร์ถ้าหมาไล่มาไล่กับแฟร์นะครับ
โอ้ กองรถกองรถ
ไม่ได้นะคะไม่ได้
ห้ามไล่นะคะ
แม่ไปจริงเลยปะ
หมาจะไปไล่
มีอะกะ
มันติ้งไปอยู่จิกะ โอ้โหยังไปได้อีกคนสวยมาก
แม่มก็
พอแล้วจะไปขึ้นไม่อยากพูดนะ
พูดคือเหรอ
พูดเนี่ย
โอ้โหกูบอกเลยขึ้น
อ้าวอังกะโกงกลับนะครับเหมือนแม่กำปองเลยทุกคน
อันนี้คือแม่แม่ตามโอนะคะ
แบบ นี่คือปางมะโอนะครับแต่เหมือนแม่กำปองที่สุดเลยนะครับ
พวกสูงแม่
ผมจะบอกอะไรให้
วัดเลย
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราคงได้เดินขึ้นหลิงแล้วครับ เราจะถ่ายให้นะครับตั้งแต่ท้ายหมู่บ้านไปหน้าหมู่บ้านนะครับ
ไม่เป๋ โอ้แต่ก่อนเนาะ
เออ
บรรยากาศบรรยากาศ
ป่อมันมันคนเริ่มป่าแบบดีได้ทีเล่ามึงมันเนี่ย
บรรยากาศคืองาม บรรยากาศคืองามเลิศสุดยอดครับ
เออเริ่มป่าขึ้นสูงขนาดว่า
โอ้ยลืมไปเลย
ดู
กระตามขึ้นไปแจ้สูง
ออกกะ
ถ้าตอนนี้บ้านอยู่บ้านบ้านบ้านที่เขาสวนนั้นเป็นอ๋อ
สวยที่สุด
นี่มาเริ่มมาเป็นฝูงมาโอ้
กูปวดขาเดี๋ยวสูทั้งท่านกูไม่ได้ง่ายอย่างอ่ะ
โอ้ ปวดแขนที่สุดเลย เหมือนแม่กำ
ปวดมันเลยดิ
เหมือนแม่กำปองเลยครับทุกคนเนี่ยแต่นี่คือปางมะโอนะครับ
วิ่งดอกเนี่ยสบายเสียง
มึงอีแพ้อย่างนั้น
เหมือนแม่กำปองที่สุด
โอ้ยตกไปได้กูหลัง ของต้น ของขับรถอยู่จ้ะ
เดี๋ยวนะครับเราจะได้เดินขึ้นไหมครับ
กูเดินด้วย
สลิงนี่
เออ
เอาเด้อ
เอาแล้วสับเกียร์ครับสับยกสับยกเลยครับคนลูกไก่ จะผดไหมครับ แล้วก่อนอัดสาม
รถแน่นก่อนนะครับ
อัดสามจะผดไหมครับโอ้โห ได้ยินเสียงรถทุกคนก็คงจะรู้แล้วนะครับ ผมว่าขย่มไหมครับ
กูไม่ได้แต่สูงนี่จังล่ะ
เออ นี่เออแล้วก็มาผดเหมือนกันนะเนี่ย อ่านี่เป็นหมู่บ้านที่ทำเห็ดหอมนะครับทุกคนตรงนี้
เออ อ่าที่ชอบบ้านหลังนี้คือว่าอะไรงามคือเคยเข้าไป
ปวดดูใช่หรอ อีกแล้วก็บอกว่า
โอ้โหเป็นบรรยากาศที่สวยงาม น่าจะปวดแขนแล้วเนี่ย โอ้บรรยากาศคือเลิศ
หิวค่ะ
เลิศที่สุด เหมือนแม่กำปองเลยครับ
ว่าตะลิงที่แกจำ
อืม
เรื่องอะไรนี่สู
กะ
ต่างไปแล้วเนาะ
ตั้งตั้งชื่อไปเลยครับ
เอาไว้น้องบ้านของโอมโอมเขาผ่านมาแล้ว
เออ โอ้โหบรรยากาศคือแบบโอ้เลิศ
โอ้โหที่สุดเห็นจัดเลยนะ ไอ้ตอนแรกกูออกเอาเก็บมาออกเป็นภาษามันต้นสายเนี่ย
เหมือนแม่กำปองเลย
บ้านใครอะของ
สวยที่สุด
หอยน้องแกม
อ๋อบ้านแกมีลูกบุญดวง
เออเออเออตอนสายเนี่ยจะไม่ได้ตอนสายหัว
อืมที่สี่ที่สี่ตรงข้ามกับอะไรกาแฟฮัน
เออเออเออน่าน่าน่าตอนสายเนี่ย โอ้ยบ้านใคร
feel เดียวกับแม่กำปองนะครับอันนี้คือสำนักสงฆ์ปางมะโอนะครับ
อ่ะบางครั้งก็เดี๋ยวรีสอร์ท
ทางขึ้นรีสอร์ท
เออโฮมสเตย์ไม่ได้หรือว่า
เพื่อนผมบอกว่าอันนี้คือทางขึ้นโฮมสเตย์นะครับ ใช่ไหมครับทุกคน นี่บรรยากาศเหมือนแม่กำปองเลยนะครับ อันนี้คือแม่กัมเบอร์นะ นี่คือปางมะโอนะครับบรรยากาศคือดีมาก ดีที่สุด
เขาเกี่ยวอ่ะ
ดู
<laughs>
นี่เป็นก่อนนี่เป็นก่อน
เออเออเนี่ยนั่นนั่นนั่นพอได้พอนี่นี่นี่
โอ้นี่คือต้นเงาะนะครับที่ปลูกกันในหมู่บ้านเยอะแยะเลยครับ
น้องสาวเข้าไปก็เลย
มีต้นเงาะมีต้นลองกองมีต้นทุเรียนนะครับ
โอ้ของ ของ
โอ้หมาคือใคร
ตรงไปนี่ตรงไปเลย
นั่นที่อ่ะ
หนีก่อนหมา
ว้าสู
เมื่อกี้เราขึ้นตังถ้า
พูด
ถ้าเราขึ้นตอนนี้กลัวไม่ผดแน่นอนเลย
อืมตะกี้นะ
เออ
อุ้มบักบักบักมีบักหวงฝ่อม
จริง อือหืออือหือซกหักไปเลยหนึ่ง
อือหือ เฮ้ยปากหมานะคะนี่
ลิงปุ้นจิ้งกว่าลิงหน้าปุ้นจิ้งกว่านะครับ
กูว่าลิงเนี่ยจริงที่สุดแล้ว
ตั้งแต่คือปลาหมูโอนะ
อืม
คือปลาหมูโอนะ
<laughs> โอ้โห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 กล้องอาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับ
ไม่เลยค่ะเบรกซับไม่หมดที่บ้านหมดเว็บ
ว่า
เดี๋ยว เนาะเงียบแล้วนี่เราต้องเก็บ
อืมพ่อแม่หลายตาไม่จริงเนาะ
โอ้โหโห
อ่า
อุ้ยบ้านไข่สวยดิ
น่าจะ
นี่ตอนนี้คือ
ถึงมือบ้านเหมาะแต่บะ
เราขี่มอไซค์นะครับ เที่ยวปางมะโอ
หน้ามันสอบตัวมันสุดท้ายมัน
โอ้โหมีสวยมากทุกคน
ตะโกนไปค่ะไปตรงนี้ค่ะ
โอ้นะครับไปเลยครับไป let's go โอ้โห
นี่กัน
คือจริงมากเลย
เดี๋ยว นี่น้อยน้อยน้อย
จริงที่สุด จริงแบบพี่แบบ จริงสุด
มาได้แล้วค่ะมาไว้
ๆกูว่าสุดท้ายได้เดินเห็นกันนี่ โอ้โห ลิงจริงที่สุดเลยครับ
พ่อผมเป๋แล้ว
รถเอาเกือบไม่เตะครับแต่ละคน
สั่งคือเลยอ่ะ
เออทั้งขึ้นเลยโอ้โห
ไอ้แบบว่าไอ้ของไอ้งอกมันหอมปากดำเนี่ยเอาเอาหม้อ
นี่ก็งง
เป็นตัวแดง
เออ เราจะไปกันนะครับ
เราขาดใจ
เราจะไปเก็บเงาะอีกนะครับ
มีเงาะเก็บได้มาเนี่ย
แต่ไม่เอาลองกองนะครับมันส้มครับ สุด จากเหนือสุดถึงท้ายสุดหมู่บ้านนะครับ
จากบนสุด
เออจากบนสุด
จะเป็นไอเนี่ย
จอนผมนี่ก็ได้มั้ย
นี่เนาะ
สู่ลุ่มสุดหมู่บ้านนะครับ
ใครจะมาออกคือ
เราจะมาอีกรอบแล้วนะครับวันนี้
จะกดเขานะ
นี่
หมื่นละ
เรามาเก็บเงาะกันนะครับ สวัสดีครับคุณกุ๊กไก่ สวัสดีครับคุณแนน วันนี้เราสามคนจะมาเก็บเงาะกันครับเราจะมาดูครับว่าเงาะต้นนี้ มีเยอะแค่ไหนนะครับ
มีจริงไหม
มันจะเหลือ
เอามาอย่างว่าหรือยัง
มันจะเหลือให้เราเก็บไหมครับ เงาะสดๆจากสวนนะครับเราจะมาแล้วเราจะลองชิมดูว่ามันอร่อยไหม
ดูนะ
ระหว่างทางลงนะครับ โอ้โหที่แบบ
ระหว่างทางยังง้มของมาตีนอยู่นะคะ
โอ้โหทางคือแบบ ลาดชันคือจิงภาคเหนือว่าจิงครับตังจิงที่สุดเลยนะครับตัวนี้
แต่ไม่ใช่จึงนะคะ
ต้องงมหัวมาตีนไว้ดีๆนะครับ
ไม่ใช่อะไรของมาตีนแรกค่ะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวเสียงมันออกมา
นี่แบบทางแบบ
พูดแบบนี้ได้ไหมมาใส่สีแดงเนี่ย
คือจริงอ่ะ เราจะมาดูว่าจะเหลือเงาะไหมครับ
โอ้เหนียวเลยนะ
มาจิ้ม
เออมีเงาะเงาะเงาะเยอะเลยครับ
ให้มาจิ้มเนี่ย
เหลือเงาะเงาะเงาะมีแค่หนึ่งต้นนะครับทุกคนแต่แต่เยอะมาก
แต่ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะให้หมดเลยนะคะ
แต่วันนี้เราจะเก็บให้หมดเลยครับ เราจะกินแบบ เงาะบุฟเฟ่แบบนี้นะครับ เงาะบุฟเฟ่นะครับบอกว่าเราจะอันนี้ไหมนะครับ มาตรการโควิดนะครับต้องใส่แมสนะครับ เพื่อนผมไม่ใส่ไม่เป็นไรครับแต่ผมใส่ก็พอนะครับ แสงอาจจะ เยอะหน่อยนะครับ นี่เราจะมาถึงเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูเงาะนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเราจะเดินไปเรื่อยๆครับ แต่ก็จะระวังทางให้มากกว่าเดิมนะครับนี่ครับโอ้โห ดินนะครับ มันเงาะต้องปลูกใกล้สระใช่ไหมครับทุกคน ถึงจะให้ผลดกผลดี นี่ต้นเงาะ เงาะเต็มเลยครับ เห็นไหมครับทุกคน เห็นไหมครับเงาะ เงาะเยอะมาก เยอะที่สุด นี่นะครับคือต้นเงาะที่เราจะมาเก็บกันนะครับเงาะเต็มเลยครับ เงาะสดๆจากปางมะโอนะครับ
คือแบบ
นี่
ขึ้นได้ก่อน
หัวก็ได้ก็ได้อยู่
เงาะนะครับโอ้โห
สอดตังอยู่ในสายกระเป๋าเสื้อ
เต็มต้นเลยนะครับ
มันเป็นหมด
เงาะทั้งนั้นผมมากับเพื่อนๆนะฮะแต่มันอยู่สูงนะครับไม่รู้ว่าเราจะเด็ดได้ไหม
ไม่
อืม
นี่นะ
บรรยากาศดีมาก เยอะที่สุด อืม
มันอยู่สูงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นเก็บให้ทุกคนดูนะครับ อ่า
อ่ะ เรามาดูคุณไนท์หรือล่อเล่นนะคะ ขึ้น ต้นเงาะ กินสดๆจากสวน อ่าดูฝีไม้ลายมือฝีเท้ากันขึ้นต้นไม้นะครับ และการควงมีด <laughs> รู้สึกว่า ต้นมันจะเอ็นเอ็นนะ
เอาแต่เอาหน่อย
โอ้ หนึ่ง ยุงกัดนะครับตะกร้าตัวนี้ค่ะ ปุกน้อยปุกหลวง
อืมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
คอยไปเอาเสบียงก่อนนะคะ นั่นมาอยู่ปุกเนี่ยบนเนี่ยคุณเจอเลย เอามาดูนะคะ นี่ค่ะ ใต้ต้นเงาะก็จะมี รังผึ้ง เดี๋ยวเราชิมก่อนนะคะ
อุ้ยนี่มัน
อ่าโดนมดกัด หนึ่งนะคะ
ว่าคลิปนี้ออกไปได้ยังมั้ง
อย่างวะ
มาสวยเลย
<laughs>
เราเป็นลูกชาวนา
เดี๋ยวเราขอตัวไปเก็บก่อนนะคะ
สวัสดีครับตอนนี้เราได้เงาะกันมานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เลยครับ เราได้เงาะมาแล้วนะครับ
ขึ้นสูงขึ้นสูงสูงนะคุณจะแปลงเตียว
โอ้โหเยอะมากนะครับ
ไปค่ะ
ครับเราเจอนี้เราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ
ขอให้บ้านตัวให้เขาพอนะ
นี่นี่คือ
ตกไม่ได้
ทางขึ้นไปนะครับ
โอ้ย
โอ้โหเหมาะมากเลยครับคุณ
กลับมา กลับเสียบียงอ่ะ
เหมือน แม่กำปองเลยนะครับ แต่นี่คือปางมะโอนะครับ
นี่ได้นี่
อ่าเราก็เสร็จกันแล้วนะครับ ใครที่อยากมาเที่ยวปางมะโอครับสามารถมาเที่ยวได้นะครับ
เบรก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 
บรรยากาศเหมือน แม่กำปองเลยนะครับ ใครสนใจมาเที่ยวได้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ เราไปกันแล้วนะครับ กลับบ้านกันนะครับ
ก็บอกที่หามาเอาอ่ะก็แบบ อ๋อที่
ตัวเขาบอกค่ะ
บ้านอะไร แต่ว่าเขาไปเอาป่าเนาะ
อ๋อหมูเขาก็
พูดเดิมเนี่ยเออ เดินออกมาพอแต่พอว่าโอ้ยังกูไปเอาสวนมันโอ้โห เข้าใจไหม
อืมสวยมากนะครับ ต่อแล้วหนึ่ง
ไปไหนมัน ไปไหน
จะเอารู้แต่ว่าเนาะเขาจะเอา
อ๋อ
งอกของใคร
ว่าเขารู้ผลเราไปเอาไม่ได้ว่า
อืม ทางขึ้นนะครับ ดูจากเสียงรถทุกคนก็จะรู้แล้วนะครับ หมู่บ้านปางมะโอนะครับ เชิญมาเที่ยวได้นะครับ
ก็เอารถมีเกียร์นะคะ ถ้าไม่มีเกียร์แล้วขึ้นลำบาก
หมู่บ้านเห็ดหอมหมู่บ้านปางมะโอนะครับ อ่า